ท่านผู้ปกครองมาจาก เยี่ยมที่นั่งนะครับ
สนุกสนานตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงละครประจำปี โดยมีการแสดงของนักเรียนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาล ประถมศึกษา จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งได้ทำการซักซ้อมมาเป็นระยะเวลานาน โดยในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เป็นการแสดงของน้องๆ ระดับชั้นอนุบาล ชุดแรกเป็นการแสดงร้องประสานเสียง ต่อด้วยการแสดงเพลงพ่อของแผ่นดิน ของชมรมนาฏศิลป์ไทย และปิดท้ายด้วยละครประจำปีเรื่อง The Lion King 2011 น้องๆทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แสดงได้อย่างน่ารักและพร้อมเพรียงกัน สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองและอาจารย์เป็นอย่างมาก
In a perfect world, one we've never known, we would never need to face the world alone.
ในวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2554 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที เป็นการแสดงของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เปิดม่านการแสดงด้วยละครเวทีเรื่อง ความรักของแม่นาค ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้เป็นอย่างดีทั้งสนุก เศร้า ตื่นเต้น โดยเฉพาะแม่นาคและพี่มากที่สามารถทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกคล้อยตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นได้
ยินยอมอยู่อย่างนี้อยู่เพื่อเธอ แม้เธอไม่มีใจแม้ฉันรู้ รู้สุดท้ายจะเจอแค่ความเสียใจ
คิดฉันได้แต่คิดคิดแต่มันกดตันทุกที
จะทำอย่างไรถ้าพี่หลอกมันต้องมีวิธี เราต้องช่วยคิดคิดเราต้องช่วยคิดคิดต้องเจอสักทางหนึ่งสิ อย่าตุ่มน้องสิอย่าตุ่มนี้สิหลบในตุ่มฉันแสนดี
ได้ยินเช่นนี้ฉันก็สุขใจแล้ว เต็มใจจะเป็นน้องสาวของพี่ มากมายต้องเดือดร้อน และต้องตายด้วยมือนี้ คงต้องพอเสียที จากนี้ต้องยอมหยุดยั้ง บาปที่ทำเกินให้อภัย คงต้องมาไปชดใช้กรรม
ต่อด้วยการแสดงของชมรมนาฏศิลป์และดนตรีของระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่มีความอ่อนช้อยงดงาม ตามด้วยการแสดงของนักเรียนวารีอินเตอร์เนชั่นแนลเรื่อง The Wizard of Oz การแสดงของนักเรียน EP เรื่อง The Christmas Carol และปิดท้ายด้วยการแสดงของนักเรียนระดับประถมศึกษาในชุดแผ่นดินของเรา พร้อมแสง สี เสียงตระการตาและฉากที่สวยงาม